หน่วยบน สูตรที่1งวดวันที่1กรกฎาคม67งวดที่แล้วสูตรนี้ก็เข้าอยู่นะครับ ทุกคนคงจะเห็นกับตาแล้ว หลักร้อยก็เข้าหลักหน่วยก็เข้า แล้วก็ งวดต่อไปล่ะมันจะเข้าหรือไม่ ตอนนี้อาจารย์ปิดคอมเมนต์ไปแล้วครับรำคาญ ไอ้ตูบมันเห่าอยู่ เปิดคอมเมนต์แล้วก็ ไม่ค่อยมี คนคอมเมนต์ครับแล้วก็มีแต่ ที่จะขอสูตรแต่ มาบอกว่าน่าอายอาจารย์ทำ ไม่บอกสูตร ไอ้คนนี้มันน่าอายจริงๆมันคิดมันพูดนะ มันน่าอายกว่าอาจารย์อีกทำไมไม่ขอตรงๆว่าขอสูตรครับอาจารย์ จะเอาไป ทำผู้ยี่ผู้ยำเอาไปขาย เอาไปทำอะไรก็แล้วแต่ นะครับขอกันดีๆ อาจารย์ไม่ได้โพสต์สูตรให้หาว่าน่าอายอีก ตัวเองแหละน่าอาย ทำไมไม่ขอกันตรงๆอาจารย์เคยให้สูตรไปหลายเยอะแยะเลยครับแต่มีคนบ่นว่าทำไม่เป็นขี้เกียจ ให้อาจารย์ทำให้ดีกว่า สูตรไหนที่จะนำเสนอก็โพสต์มา ให้ไปแล้ว มันก็ขี้เกียจทำไม่ได้ไอ้ตัวที่ เงี่ยนอยากจะได้ ก็ไม่ขอกันตรงๆ มาเที่ยวหาว่าน่าอายอีก มันทำตัวไม่ถูกครับอาจารย์ไม่ได้น่าอายแล้วแต่คนที่มาประณามอาจารย์น่าอายกว่า ที่เหตุผลที่ไม่ได้โพสต์สูตรให้เพราะว่า คนที่ดูแล้วเขาทำไม่เป็น มันเสียเวลาก็ไปคำนวณอีกให้อาจารย์ทำให้ดีกว่า นะครับอยากจะเอาสูตรก็ไม่บอกกันตรงๆ ขอซื้อก็ได้อาจารย์คิดถูกๆหรือจะขอฟรีก็ได้ครับแต่อย่าคอมเมนต์ แบบคิดว่าตัวเองฉลาดนะมีชั้นเชิงหลอกล่อ ให้โพสต์สูตรให้ มันอยากจะโพสต์ให้แต่ว่าคนเขาไม่เอา เขาเบื่อเขา เสียเวลาเขา อาจารย์ก็เลยโพสต์ให้ดูเฉพาะข้อมูล ถ้าข้อมูลไหนเดินต่อ หรือใครอยากจะดูต่อ เนื่องอาจารย์ก็โพสต์ให้ในอย่างหลักร้อยโพสต์ไปแล้วนะ ก็คิด อีกทีหนึ่งเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งตอนนี้เพิ่งเริ่มจะเจาะลึก หลักหน่วยก็นี่ก็จะโพสต์ให้อยู่ แต่อาจารย์บอกก่อนนะว่าไม่รู้มันจะเดินต่อหรือไม่ เดี๋ยวจะมีมาเพิ่มเติมให้แล้วก็จะ ชี้แนะอีก ระดับหนึ่ง แล้วไอ้เปรตนวดวันก่อนบอกว่าให้หลักสิบตั้ง2สูตรถ้าไม่เข้า ปิดช่องเลย ปิดหาพ่อมึงเหรอ ก็จะแบ่งปันสูตรให้คนอื่นดู นะ ปิดให้พระบิดาคุณเหรอไอ้สอตอ เอาละมาดูหลักหน่วยกันต่อครับตอนนี้อาจารย์ปิดคอมเมนต์แล้ว อาจารย์ก็ ด่าได้ฝ่ายเดียวสบายใจก็ฮ่าฮ่าฮ่า ไอ้พวกกสตจะได้ไม่ต้องมาคอมเมนต์มันน่ารำคาญครับ อาจารย์สมาธินิ่งๆเนี่ยเจาะลึกพอมาเจอคอมเมนต์ไอ้สัมภเวสีเข้าอีก ไอ้สอตออีก เคว้งเลยทีนี้ตีกันระเนระนาดเลย มึงดูหน้ากูก่อนดิไอ้เหี้ยแม่ง คิ้วชนกันแล้วเนี่ยแต่ละงวดนะอยากจะช่วยกันนะ ทุกคนถ้าไม่อยากคิดมากถ้ามีตังก็สมัครเป็นสมาชิกอาจารย์ไปเลย ที่จริงว่าที่แล้วก็มี04ด้วยนะแต่อาจารย์ ดันตัดออกไปซะเน้น4หลักหน่วย นะ4หลักหน่วย หลักร้อยก็มีอยู่5นะ นั่นแหละโอเคมาดูหลักหน่วยต่อใครไม่ดูก็ปิดคลิปไป ไม่ง้อ แต่ถ้ามึงดูได้ก็ดีมันเป็นประโยชน์สำหรับมึงนั่นแหละ ไอ้สอตอ เนี่ยอาจารย์พูดเพราะที่สุดในโลกเลยมั้งเนี่ย แต่ช่องอื่นเขา ปากจัดกว่านี้อีกนะอาจารย์เห็นอยู่นะใน YouTube ใน TikTok ก็เหมือนกันนะครับเห็นไม่เห็นเขา จะยังไงมันยังช่องยังดัง คนแห่ดูกันเป็นแสนเป็นล้านนะ เด่นหน่วยนี่ ดูกันไปครับเนี่ยดูอ่านเอาเองบ้างนะ หน่วยบนนะ นี่ เดี๋ยวอาจารย์จะรูดให้แล้วนะ เดี๋ยวปิดคอมเมนต์แล้วเดี๋ยวจะเอายาวใหญ่ ขนเยอะมาลงอีก ยาวสัก300งวด ใหญ่เต็มจอ ขนมาเยอะ 4-5 พันเป็นหมื่นหมื่นสูตร นี่เด่นหน่วยบนนะดูนะนี่ ก๊อป แคป หน้าจอไว้ วันที่10 67023มา0 11 12578ประเทศไทยนี่ก็มีอะไรแปลกๆเยอะแยะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตายไปแล้วก็ยังมายุ่งกับหวยอีก นะมันก็เสือกไปออกพ.ศ.เกิดอีกนะ ไปออกครบอายุที่ตายอีก วันที่ตายอีก ไอ้หวยกองสลากมันเป็น หาเหวอะไรก็ไม่รู้นะออก แปลกๆอันนี้4หลักหน่วย วันที่14 5 6 9 1 2ออก79ดูกันไปครับ เดี๋ยวดูสุดท้ายงวดนี้ เป็นเลขอะไรเดี๋ยว บอกไว้ก่อนนะให้ดูเฉยๆไว้ก่อน ให้นั่งทับมือไว้ อย่าเสือกจดไปอีกเดี๋ยวก็มาจดทีเดียวก็ได้ให้ดูไปก่อน ตอนนี้คอมเมนต์ไม่ต้องแล้วโฆษณาไม่ต้องดูก็ได้ครับถ้ามันลำบาก นัก ค่าโฆษณาก็ไม่ค่อยขึ้นนะเดี๋ยวนี้3 เดือนแล้วยังไม่ได้เลย วันที่17 23689 ออก603มา3นี่ วันที่18 90356ออก626มา6 19 78134 6481ให้ดูอยู่หรือเปล่าไอ้ตัวที่ขอสูตรนะ แหมจะมาหลอกล่อให้อาจารย์บอกทำไมไม่ขอกันดี มันน่าเจ็บใจที่บอกว่าน่าอายนี่สิไอ้สอตอ มันหน้าด้านอะไรไม่รู้คนนะบอกกันดีๆก็ได้มาเที่ยว ว่า ทำแบบนี้ น่าอายอีก วันที่22 67023ออก690อาจารย์ไม่ได้หวงหรอกบางทีก็บอกไปตั้ง หลายสูตร ที่ติดตามอยู่ประจำก็คงจะเห็นนะ อาจารย์ยินดีแบ่งปัน แต่แบ่งปันไปแล้วบางคนก็บอกว่ามัน ทำไม่ได้อะมันทำไม่เป็นมันขี้เกียจน่ะ โง่น่ะตกเลขน่ะ มันบอกมาตรงๆอย่างเงี้ย อันนี้วันที่25นะ89245เนี่ย มันจะมาตรงหลักหรือเปล่าหรือมันจะมา กลับหลัก ก็ได้นะ คิดให้เป็นด้วย อย่าเอาแต่มองแต่ดูแต่ตา สมองคิด พลิกแพลงมันบ้าง นะ อันนี้หน่วยบน เอาใครอยากจะสมัครเป็น VIP นะครับรายปีสมัครมาเลยที่นี่ รายเดือนก็สมัครใต้คลิปวิดีโอนั่นไปเลยครับ โอเคไหมครับนี่เด่นหน่วยบน มันจะมาที่เดิมหรือมันจะกลับ หลักก็ใช่ไหม หรือจะอยู่ที่เดิมเดี๋ยวเรามาว่ากันอีกทีหนึ่ง นี่เอามาให้ดู ไปก่อนที่มันเข้านะเห็นอยู่ใช่ไหม เดี๋ยว ยังไงอาจารย์ไปวิเคราะห์อีกทีหนึ่ง เดี๋ยวก็จะมาบอกอีกทีหนึ่ง นะ โอเคถ้าไม่อยากพลาดข้อมูลก็กดติดตามไว้ ไม่ได้เสียเงินสักบาท เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้